DKS สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับอยู่เกม Loong Craft นะครับผมมันอ่านว่าลุงนะ Loong Craft นั่นเองนะครับเป็นเกมแนว3 Go MMO RPG เป็นเกมใหม่นะครับผมมาเดี๋ยวเราเริ่มมาดูตัวละครก่อนเลยมีอะไรบ้างนะครับผมโอเคตัวละครที่ผมเล่นนะครับผมนะสร้างชื่อว่าบดบุยนะครับอาชีพพระขุนศึกนะครับเลเวล1นะครับโอเคอยู่นะครับผม นะครับหมุนโชว์นะครับผมสร้างตัวละครใหม่นะครับจะมีอาชีพอะไรบ้างนะเรามาดูนี่ก่อนเลยนะครับผมนี่เลยอันบนเดี๋ยวต้องดูอันบนก่อนสิเริ่มจากขุนศึก นะครับอันนี้ก็เป็นหลายๆอาชีพนะครับผมนี่ขุนศึกของเรานะครับมี2นี่ดูหญิงครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูชายนะครับผมก็สายนะครับสายประชิดนะครับผม นะฮะ นี่ นะครับป้องกันได้ดีด้วยตัวนี้นะครับนี่ตัวผู้ชายก็เท่เหมาะสำหรับการโจมตีประชิดก็อารมณ์เหมือนตัวแทงเกมนี้สามารถชวนเพื่อนตีได้ด้วยนะครับ มา โอเคครับก็อันนี้นะครับน่าจะเป็นหอกหรือนักเวทนั่นเองนะครับผมโหภาษาไทยผมบอกเลยว่ามังกรเหรอมังกรคือผมอ่านภาษายังไม่ค่อยออกเว้ยเอาจริงๆคือภาษาไทยแหละแต่ผมอ่านไม่ออกผมต้องขอโทษทางเกมด้วยนะครับผม โอเคมานี่คือสายหอกนะครับนี่คือตัวผู้ชายนะครับก็เอฟเฟกต์ประการตานี่คือ เวทใช่ไหมเมื่อกี้หอกนี่คือเวท เมื่อกี้เวทคือเวทแบบโจมตีระยะประชิดนี่คือเวทโจมตีระยะไกลนะครับผมสายเวทระยะไกลนะครับผมชำนาญการควบคุมนะครับศัตรูนะครับนะนี่ก็สายธนู ยาวเงี้ยล่ะนะครับผมสายธนูนะครับโจมตีระยะไกลนะครับผมแต่ผมจะมาเล่นแท้งนะรอบนี้นี่คือเป็นตัวผู้หญิงนะครับถือว่าเอฟเฟกต์สวยนะครับไม่เหมาะกับการเป็นเกมมือถือเลย <laughs> ไม่น่าจะเป็นเกมคอมนะสวยมากนะครับผมแบบไม่เชื่อว่าเดี๋ยวนี้เกมมือถือจะทำออกมาได้สวยมากนี่คือนี่ครับเลือกเขาเรียกว่าเลือกข้างเลือกข้างหรือเลือกไอ้เนี่ย เลือกฝั่งเลือกฝ่ายนะครับผมนะหรือเลือกเขาเรียกว่าอารมณ์แบบเลือกเมืองที่ต้องการมันคือเมืองนะครับก่อนโอเคนี่คือเมืองที่เราต้องแบบเราต้องไปอยู่นะครับก็จะมีการตีกันเหมือนอารมณ์วอร์กิลนะครับผมเล่นนี่เลยโบสบุยนะครับผม นี่ครับผมจะเจียวโย่ป่ะเจียวโจ้ นะครับผมมาโหลดกันเลยนะครับเกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมที่ ดีมากๆผมลองมาเล่นแล้วที่ผมมาสร้างตัวใหม่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมโอเคเกมนี้นะครับผมเราก็สามารถใช้เนี่ย จิ้มจุดๆเดินตามจุดตามแผนที่ได้หรือว่าใช้ปุ่มกลมๆเห็นไหมครับขยับไปมาก็ได้แล้วแต่เราเลือกเลยเราจะจิ้มเหมือนอารมณ์เหมือนใช้เมาส์นะครับอารมณ์เหมือนใช้เมาส์ก็ได้นะครับแล้วก็มีการรับ quest ส่ง quest auto นะครับโดยการกดคลิกข้างๆนะครับก็จะเป็นการเดิน auto อะไรให้เราเองแล้วก็จะปลดล็อก skill ใหม่ๆไปเรื่อยๆนั่นเองครับผม นี่นะก็จะส่งภารกิจรับภารกิจแล้วก็เดินไปมาโอเคในเรื่องเราจะไม่สนใจนะครับถ้าใครชอบอ่านในเรื่องก็อ่านในเรื่องไปแต่รอบนี้ผมจะมาเล่นแบบ
วันนี้มีลมเบาๆอากาศก็ไม่ชื้น
เร็วๆให้ท่านผู้ชมดูคือแบบรีบไปตีมอนนะครับแล้วก็ส่งภารกิจ
เหมาะที่จะทดลองบินจริงๆ
รีบเวลนะครับแต่บอกเลยไม่มี part เดียวนะโหลดมาเล่นกันนะครับใต้ description ผมมีตี้ผมต้องการคนมาตี้กับผมนะครับแค่คุณถ่ายรูปมาว่าคุณโหลดมาแล้วแล้วคุณก็ถ่ายมาที่แฟนเพจมาให้ผมนะครับเราจะ add เพื่อนกันเราจะไปตีด้วยกัน โอเคส่งภารกิจครับผมชอบเกมแนว MMORPG มากๆนะครับผมบอกเลยนะครับโหลดมาเล่นใต้ description แล้วเรามาตี้กันบอกเลยว่าผมคงไปลุยเดี่ยวคนเดียวไม่ได้แน่เพราะเกม MMORPG
วันนี้มีลมเบาๆอากาศก็ไม่ชื้น
ต้องมีการปาร์ตี้ครับผม
เหมาะที่จะทดลองบินจริงๆ
นะฮะเราต้องมีการปาร์ตี้กันแล้วผมบอกเลยเราต้องไปตีบอสลงดันด้วยกันและเกมมือถือผมชอบอย่างหนึ่งคือตรงที่เราไปไหนเราก็เล่นได้แค่คุณมีเน็ตก็เล่นได้นะครับนี่ก็เป็นนะครับระบบอัปเกรดนะครับมีการตีบวกอัปเกรดนู่นอัปเกรดนี่นะครับเหมือนเกม MMORPG จริงๆมันคือเกม MMORPG นี่แหละ นะครับผม โอเคแล้วเราแบบเราขี้เกียจเดินก็เป็นเดิน auto สำหรับเกมโทรศัพท์เหมือนอารมณ์แบบเหมือนเราปล่อย bot แต่ไม่ใช่นะครับคุณต้องกดเติมเลือดคุณต้องกดส่งภารกิจเรื่อยๆนะครับถ้า bot คือคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะโอเคเราตีเสร็จแล้ว โอเคขออีกสักนิดหนึ่งนะครับผม ตีไปเลยฟับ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 แล้วก็อย่าลืมนะครับเกมนี้ครับบรรยายไทยแปลไทยทุกอย่างแล้วก็มีเสียงพากย์คนไทยด้วยครับผม ฮิวโตเฮียวโตเฮียวโต
ข้ารักษาคนได
นะครับรับภารกิจนะครับผมโอเคไปทำภารกิจต่อไปเปิดกล่องนะครับผม
้ แต่ใคร จะรักษาชาติได
จะเปิดกล่องเองเลยก็ได้หรือว่าเราจะค่อยเก็บไว้เปิดก็ยังได้ครับ
้
โอเคจ้า ลุยเลยจ้า ลุยเลยจ้านี่ครับ skill ใหม่เปิดล็อกครับผม โอเค นะครับก็เป็นการตีไปเรื่อยๆตีแบบตีแล้วก็ส่ง quest นะครับตีแล้วก็ส่ง quest แล้วก็จะมีระบบทีม นะครับรอนะครับทีมข้างๆเห็นไหมครับผม นี่ครับผมก็เป็นระบบทีมนั่นเองนะครับผมก็สามารถตีกันได้นะครับผมแล้วก็สามารถแบบ เก็บนู่นเก็บนี่นะครับก็ เกมเล่นปาร์ตี้ได้แล้วก็ควบคุมแบบ
ข้ารักษาคนได้แต่ใคร
อิสระ มากๆนะครับผมคือเราสามารถกดท่าเองได้โดยที่ไม่ต้องการปล่อ้ยบอท
จะรักษาชาติได ล่ะ
สมมติแบบเฮ้ยเพื่อนฉันปวดฉี่อ่ะฉันปวดขี้อะไรเงี้ยฉันขอไปเข้าห้องน้ำได้ไหมก็กดบอทไปเลยไปเล่นในห้องน้ำก็ยังเล่นได้นะครับผมบอกเลยว่า ใครอยากเล่นโหลดมาและแคปหน้าจอมาเราจะไปเล่นเกมนี้ด้วยกันนะครับผมนะฮะเป็นเกม MMORPG แนว3โก ผมเชื่อว่าหลายๆคนหรือว่าเป็นที่เป็นผู้ใหญ่อายุ 20 ขึ้นแล้วน่าจะชอบเกมแนวนี้นะครับเพราะอารมณ์เหมือนนึกถึงเหมือนตอนเล่นแลนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเล่นตอนเล่นนู่นเล่นนี่แบบ
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
เกมสมัยก่อน
ขาดแต่
นะครับ เด็กสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยชอบเกมแนวนี้สักเท่าไหร่
<laughs> ใกล้ถึงเวลาแล้วสินะ
นะครับแต่ต้องลองโหลดมาเล่นดูนะครับต้องลองมาเล่นก่อนแล้วแบบมันจะทำให้ทุกคนที่ไม่เคยเล่นเกมใน MMORPG แนวแบบนี้นะครับ จะติดใจอย่างแน่นอนต้องลองโหลดมาเล่นก่อนนะครับผมบอกตรงนี้เลยนะครับผมก็เคยนะครับเล่นเกมแบบที่ตัวเองไม่ชอบแล้วไปลองโหลดเล่นดูอย่างเงี้ย เหมือน Minecraft แบบผมไม่เคยชอบ Minecraft มาแต่ก่อนแล้วไปลองโหลดอะไรนะลองไปโหลดเล่นดูครับกลับว่าชอบกลายเป็นตอนนี้ครับติดครับผมจนได้มาทำช่อง YouTube นะวันนี้นั่นเองนะครับผมก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับไม่เสียหายอะไรไม่ชอบก็ลบไปอะไรอย่างนี้นะครับผมเราเชื่อเลยว่าโหลดยังไงก็ชอบนะครับโอเคส่งภารกิจครับผม
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
นะมีเสียงพากย์ไทยด้วยตลอดเลย
ขาดแต่ <laughs> ใกล้ถึงเวลาแล้วสิ
และเกมนี้นะครับสามารถหมุนได้720 องศาโชว์แบบ ซูมเข้าไปข้างในได้ข้างนอกได้เดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูนะครับนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องของเขาไปเรื่อยเราจะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้ถ้าไม่ดูก็กดแตะหน้าจอไป2ทีครับผมก็จะเป็นการข้ามหรือว่า skip ไปเองนั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยว สู้ด่านนี้ให้จบเดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูแล้วกันว่ามันสามารถแบบเลื่อนแบบซูมเข้าซูมออกแบบเฮ้ยพี่โบ๊ทผมไม่ชอบมุมนี้เลยอ่ะพี่โบ๊ทแบบมันมองไกลไปอ่ะพี่อยากมองใกล้ๆก็มีนะครับแบบสามารถเห็นเอฟเฟกต์ท่าทางการต่อสู้ได้ใกล้ๆก็มีเดี๋ยวผมเอาให้ดูเดี๋ยวคนถามว่าแบบโหเกมนี้มองได้แค่นี้เหรอเฮ้ยทำได้มากกว่านี้เว้ยผมบอกเลยทำได้มากกว่านี้ครับเกมนี้ตีไปครับผม นี่เรามาทำภารกิจนะครับเล่าปี นะครับผมต่อไปก็เจอปีเหลา ล้อเล่น ชื่อคนจีนชื่อคนจีนปะจะมีเล่าปี ไม่รู้อ่ะแต่แบบชื่อเท่มากนะครับผมนี่ได้ DEP 40,000นะครับแล้วก็ใช้ skill ใหม่มาแล้ว เนี่ยเป็นการเล่นให้ปลด skill ไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆจนเมื่อยนะครับเมื่อยแล้วค่อยตี พอตีแล้วก็กด auto นะครับมีการยกเลิกการต่อสู้ได้มีการสามารถ auto ได้นะครับและเกมนี้แทบไม่ต้องเติมก็ยังได้เลยนะครับผมถ้าคุณเติมคุณก็จะข้ามขั้นไปเร็วกว่าคนที่ไม่เติมนั่นเองนะครับเป็นปกติของเกมทั่วไปอยู่แล้วนะครับผมนี่เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ นะครับก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับผมเกมนี้เป็นเกมทำ
ข้าปรารถนา ที่จะให้ราชวงศ์ฮั่นรุ่งเรือง
quest อยู่แล้วเกม MMORPG โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า720องศายังไงเดี๋ยวไปดูนะครับหมุนจริงๆมันหมุนได้ทั่วหมุนได้วนเลยและสามารถซูมเข้าซูมออกได้เดี๋ยวไปดูกันครับผม เป็นไงครับผมเอฟเฟกต์ประการตาซูมเข้าซูมออกชวับชวับไปเลยเป็นไงหลักนะครับก็มีระบบเปิดของขวัญมีอะไรเหมือนทั่วไปนะครับผมแล้วก็มีการอัปเกรดอาวุธอัพนู่นอัพนี่อัพแน่นนะครับผมตีมอนนะครับบอกเลยว่าโหโคตรโคตรฟิน นะครับถ้าใครเล่นใครแฟนคอ MMORPG หรือว่าเกม Loong Craft เนี่ย นะครับแม่งชื่อก็เหมือน Minecraft เลยคือไปเจอมาได้ไงนะครับก็ search คำว่า Minecraft แล้วไปเจอเกมนี้ครับ Loong Craft จบเลยนะฮะโหลดเลยเล่นเลยแล้วก็อัดมาให้ดูเลย นะครับผม นะฮะก็โหลดมาเล่นกันได้นะครับผมทั้ง iOS และ Android นะครับผมอยู่ใต้ลิงก์ใต้ description นะครับผม โอ้ครับผมโอเคครับผมก็ปลดล็อกหน้าโซเชียลไปเยอะมากท่าก็ปลดล็อกทุกท่าแต่ตอนนี้ครับผมเรามาตีกับหงส์แล้วเราจะขี่หงส์นะครับไปทำภารกิจอีกภารกิจหนึ่งและภารกิจที่เรากำลังทำเราจะได้ม้ามาขี่ไว้ท่านผู้ชมเราจะมีม้าหรือว่าสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองโอเคไอหงส์เนี่ยยังไงก็สู้เราไม่ได้เพราะเราเก่ง โอ้โหชมตัวเองโอ้สุดยอดเลยครับ นะครับผม มา ตีไปอะไรตีไปเลย นะอะไรเจ้าหง ตีไปเลยครับ ตีไปเลยครับ ตีไปเลยค่ะ ตีไปเลยค่ะเอาตีไปเลยครับนี่ครับหงตายครับผม มา แล้วเราก็จะได้ขี่หงกลับนะครับ นั่นก็คือผมเล่นมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ติดตั้งปืนใหญ่สำเร็จซิต นะครับนะฮะ โอเคแล้วก็จะโดดเท่เหมือนในหนัง นะครับผมเล่นมาแล้วรอบหนึ่งนะครับผมก็เลยแบบอันนี้เผื่อจะเป็น ที่แค่คนแบบเพิ่งมาเล่นใหม่ว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงนะครับก็ในอนาคตเราน่าจะมีขี่หงแน่นอนแบบ มีในอนาคตเราจะมีหงเป็นของตัวเองแน่นอนแต่ตอนนี้ขี่ม้าไปก่อนแล้วกัน นะครับผมก็ทำภารกิจตรงนี้ไปเรื่อยๆทำเสร็จตรงนี้ไปเรื่อยเราก็จะนี่ครับสามารถบังคับหงได้เห็นไหมฮะอิสระ เนี่ยก็สามารถเนี่ยเขาให้เราซูมแต่ผมเล่นในคอมนะครับผมไม่สามารถซูมได้ตรงนี้ต้องขออภัยด้วย นะครับผมก็เหมือนซูมที่ผมให้ เพื่อนๆดูในคลิปเห็นไหมครับนะที่บอกให้ดูในคลิปนะครับก็สามารถซูมเข้าไปอย่างนั้นได้นั่นเองโอเค โดดลงนะครับนี่ครับ
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
นี่รับภารกิจเสร็จแล้วนะครับ
ขาดแต่
คือรับภารกิจตรงนี้ครับตัวต่อไปเนี่ยเราจะได้ม้า
<laughs> ใกล้ถึงเวลาแล้วสินะ
นะครับผม มีม้าเป็นของตัวเอง นะครับผม โอเคนะครับนี่ก็ใส่ไฟกดคลิกไปตรงที่ไฟนะครับผม ก็อารมณ์เหมือนแบบเป็น skill หรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่แบบเหมือนอัปเกรดให้เราแบบ อัปเกรดได้แข็งแรงขึ้นนะครับนี่ปลดปล่อยนะครับนี่ อ๋อปลดปล่อยโคมไฟอ๋อ พระเจ้า เล่นมาแล้วรอบหนึ่งยังลืมนะครับ โอเค นะครับโหคือแบบเกมแบบ โอ้โหแบบสวยว่ะนะครับสวยมากนะครับอุ้ยอะไรนั่นก็ อ๋อจะกันด้วยเฮ้ยน้ำดาวอะไรกันนะ นี่มันดาวตก หรือเปล่าไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเหมือนนะครับอารมณ์เหมือนโดนปืนถังยิงนะครับผมคิดว่าแรกๆผมคิดว่าแม่งดาวตกมากำแพงเมืองจีนหรือเปล่า <laughs> มาครับผม นะครับเราไปรับภารกิจต่อไปนะครับผมค้นหาเส้นทาง
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
ส่งภารกิจ
ขาดแต่
นะครับผม
<laughs> ใกล้ถึงเวลาแล้วสินะ
นะฮะรับภารกิจนะครับ ภารกิจนี้ภารกิจอะไรเอ่ยนะครับนี่ฮะข้างก็จะมีนะครับ นะมีจับมือเหมือนอารมณ์แบบเฮ้ยเพื่อนเราส่งข้อความมาให้นายนะเราไปตีกันหน่อยได้ไหมนะครับผมก็เหมือนอารมณ์แบบเป็นข้อความแบบตรงนี้มีเพื่อนนะเราสามารถตีเพื่อนไปทำภารกิจกับเราได้นะ
ข้าปรารถนา
ครับผมแล้วก็จะเป็นการทำทีมนั่นเอง
ที่จะให้ราชวงศ์ฮั่นรุ่งเรือง
นะครับผมนี่ก็เป็นภารกิจนะครับม้า ได้ม้าเป็นของเราเองนะครับผม โอเค นี่ฮะนี่เลย
ข้าปรารถนา
นี่ครับม้าครับผม
ที่จะให้ราชวงศ์ฮั่นรุ่งเรือง
นี่เป็นม้าของตัวเองแล้วก็จะมีเสียงภาคหล่อๆนะ สัตว์ขี่นะครับกดคลิกที่สัตว์ขี่ครับผม
ข้าปรารถนาที่จะให้ราชวงศ์ฮั่นรุ่งเรือง
โอเคนี่ฮะแล้วก็มีม้าของตัวเองบังคับได้อิสระเหมือนที่เราเดินบังคับนะครับม้าก็จะมีความสามารถที่วิ่งเร็วขึ้นคือถ้าเราเดินนะครับเราจะเหนื่อยเราจะช้ากว่าที่มีม้าแน่นอนไม่ต้องกลัวครับทำให้เราทำภารกิจส่งเร็วขึ้นอะไรเร็วขึ้นนั่นเอง นะครับโอเควันนี้ผมก็ฝากไว้คร่าวๆสำหรับเกม Loong Craft แล้วกันก็อย่าลืมไปโหลดเล่นกันมานะครับผมอย่าพลาดหน้าผมจะชวนพวกไอกรนะครับผมไอ เคียวเจียนะนั่นแหละนะคุณกายอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะ มาเล่นด้วยกันนะครับผมเราจะตั้งตี้ลง war guild ด้วยกันอยากเห็นป่ะอยากเห็นป่ะอยากเห็นก็โหลดมาแล้วเราจะมาอยู่กิลด์ด้วยกันผมบอกเลย war guild เราต้องการทีมนะครับแล้วเราต้องการน้องๆทุกคนที่ดูเพื่อนๆทุกคนที่ดูนะครับผมโอเคเราไว้เจอกัน part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับฝากเกม Loong Craft ไว้ในดวงใจทุกคนด้วยโหลดใจเยอะนะครับผมใต้ลิงก์ description บ๊ายบาย